ท่านที่ติดตามเรามาจนถึงคลิปนี้คงจะเข้าใจในคอนเซ็ปต์แล้วนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการกินเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพร่างกายของเราในปัจจุบัน ถ้าท่านเป็นเบาหวานอยู่นั่นหมายความว่าร่างกายของท่านไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลได้ เราก็ต้องไม่กินน้ำตาลเข้าไป แต่ปัญหาก็คือ อาหารที่หาได้ง่าย อาหารที่คนนิยมกินกัน อาหารที่ท่านเคยชิน อาหารที่อร่อยถูกปาก กลับกลายเป็นอาหารที่กินไม่ได้ วิธีแก้ไขก็คือท่านต้องยอมรับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการกินสมัย จะต้องเปลี่ยนอาหารสมัย ถ้าผ่านข้อนี้ได้เข้าใจยอมรับข้อนี้ได้ที่เหลือก็ไม่ยากนะครับ ที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนของเรามีอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานในทุกรูปแบบ แม้ว่าท่านจะเป็นเบาหวานแบบอ้วน ก็คือน้ำหนักตัวก็เกิน น้ำตาลก็เกิน หรือว่าท่านจะเป็นเบาหวานแบบแห้ง ก็คือน้ำหนักตัวน้อย แต่ว่าน้ำตาลสูง หรือว่าท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีภาวะน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว เราก็มีสูตรอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละรูปแบบด้วย ท่านที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ เล่าให้เราฟังหน่อยว่าท่านเป็นเบาหวานในลักษณะไหน เราจะได้แนะนำผลิตภัณฑ์และก็วิธีการที่เหมาะสมให้กับแต่ละท่านได้อย่างถูกต้อง แล้วคุยกันนะครับ